สวัสดีรอบสองนะครับ เมื่อกี้สายเขา ไม่ได้ตำไงดอกสันมีคนเจ้าข่อยว่าไม่ได้ตำไงดอกบกม่วงพะนะ ฟานตั้งแต่โดน ฟานตั้งแต่โดนพุ่น สวัสดีรอบสองนะครับผม เอ้ามันข่อยอะไรในเพจหรือว่าอะไรในเฟซนี่ เบิ่งไหมเบิ่งไหมพี่น้องเข้ามาเบิ่งไหม ปักหมุดไม่รอบสองก่อน ผาดเลยเมื่อกี้นี่ <laughs> นั่นนะครับ เออ 4114635867 กรุงเทพ หาเงินค่าเครื่องสำอางก่อน <laughs> กรุงเทพ จักรพันธ์ เครือ น้ำคำ บาย เอา สวัสดีรอบสองครับ เอาให้ตั้งเด็ดนี่ ข่อยคือปักหมุดบ่ได้ นี่ มาเด้อไผจิส่ง ค่าน้ำมันรถไปหลังเวทีกับเครื่องสำอาง ไอ้เต้าดีเรมอน <laughs> พี่ปุ๋มพี่เบม มา เรากำลังจะตำมะม่วงกันนะครับ สวัสดีพี่เอน้อย สวัสดีครับผม ไป พ่อจะว่าได้กินแต่ว่าพ่อจะพ่อกินเมิดกินนั่นบ่แม่นจะพ่อกินอิ่มบ่ผิด โคกอยู่ใส่พ่อ โคกอยู่ในเฮียนบ่
นั่น ไม่เอาไปก่อนเด้อ
อยู่ไส เดี๋ยวฝ้าไปใส่เด้อพี่น้องเด้อไปเอาโคกเข้านึง
อืม อืมอืม
โคกอยู่ไส
โคกอยู่ทางใน
โคกอยู่ที่แห่งเหมือนแม่ไปตำบักหุ่ง
โคกอยู่ทางในบ่
ครับ
แม่น
ไปตามทางในดอก
ไอ้เครื่องมันอยู่พุ่น
อยู่ใส่แว่น น้ำอังกอร์ด้วยอ๋อฮอตแล้วบ่แว่นน่ะขอบคุณนะครับ ตำบักม่วงก่อนพี่น้อง โอ้ย เอาอันนี้นี่เด้อ แม่สากอยู่แต่ อุ้ย ถึงใหญ่ถึงยาว ตำบักม่วงตำบักม่วง สวัสดีนะครับทั้ง171โอ้17ผมไม่เห็น เต้าหยองมา อันนี้เต้าแมน น้องแมนมือเลี้ยงแม่จะแกงน้องไม่ไปให้ด้วยครับ โอ้ยินดีเลยครับ ขอบคุณมากครับผม พี่แมนน่ารักมากเลย ขอบคุณครับ เมนูบักตำบักม่วงนะครับตำบักม่วงตำบักม่วงสิได้สดชื่น สวัสดีท่านแขกผู้มีเกียรตินะครับ ตอนนี้ท่านกำลังรับชมการตำบักม่วงของแมนจักรพันธ์นะครับผมทั้งใหญ่ทั้งยาว นี่ผงนัวนะครับ ผงนัวใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะครับ นี่บักม่วงส้มนะครับ แกงง่วงครับแมนครับ แกงง่วงนี่ใส่ลงไปหอมก็อยู่ในนี้ขาดบ่ได้นะครับผมได้ละเอาเมิดที่นี่ตอนประเดี๋ยวพิเศษอะแม่แม่แม่ขวดประเดี๋ยวพิเศษขวดประเดี๋ยวพิเศษก็ได้ใส่ขวดประเดี๋ยวเนี่ยโอ๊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 ยเนี่ยมีการญาติขวดประเดกกันเกิดขึ้นแล้วพี่น้องเอ๋ยนี่เมื่อกี้ใส่แต่ผงชูรสไปแล้วแซ่บบอสันพัฒนาแล้วครับผมนี่แนวแซ่บพี่น้องปลาแดกตอนใส่ลงไปใส่จักมันก็ตัวใหญ่เถอะวะขาดบ่ได้ไปใส่มาใส่กันนี่แหละครับน้ำแซ่บปลาแดกตอนนัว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 และนี่เลยครับปลาร้าแม่นจักรพันธ์นะครับ พี่น้องเห็นอยู่ใสนะครับ อย่าลืมอุดหนุนนะครับ อย่าลืมอุดหนุน ใส่หลายแซ่บหลายใส่หน่อยแซ่บหน่อยนะครับบักม่วงมันไม่ค่อยสุ่มแหม่ น้ำตาล น้ำตาลหรือเกลือ น้ำตาล ขายของเก่งกันสันวะนะ นี่ แล้วแต่มักไผมักนะครับ แม่นส่วนมากแม่นสิมักตำบักม่วงสิมักใส่น้ำตาล ให้เบิ่งหน้าตามันครับ ขาวๆ อากลากนี่บ่แม่นผงชูรสเด้อพี่น้อง อันนี้ อันน้ำตาล แม่นอยู่ไส แม่นอยู่สารคามครับ มันมาธุระบ้านแม่ครับ ปลาจักหน่อย เข้มซะละ ลายแตก เนาะ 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 แซ่บๆ พี่น้องเอ๋ย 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 ปลาร้าแม่นเองพี่น้อง เฮ็ดมา 5 ปีแล้ว มี อย. พร้อมนะครับผม ปลอดภัย ปลาร้าต้มสุก แต่ว่ามื้อนี้ใส่ตอนของแบบบ่ต้มสุกนำ ไปกินกันเลย สวัสดีพี่น้องกำลังที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ตอนนี้เบิ่งการกินตำบักหุ่ง โอ้ ตำมันบักม่วงของแม่นจักรพันธ์นะครับผม กินนำแน่ เอ้ย เอื้อย เมื่อคืนฝันเห็นว่ะ ฝันเห็นพี่ลี่ สายสาดก่อน
ก็ร้านอยู่เลย
โอ้ พ่อล้าน พ่อล้านอยู่บ้านขอนแก่นเนี่ยครับ เราไปงานศพแม่ต่อยมา เราก็เลยมานอนอยู่นี่ มาพี่น้อง บัดนี้พ่ออย่ามา
กินแล้ว โอ้ กินปลาแดกเป็นยังบ่
เอ้า ลืมมาปลูกปลาแดกมาขึ้น ใส่ไปล่ะ ปลาร้าบองก็มีครับ เฮ็ดคือเก่า แต่ว่าเฮ็ดตามพรีออเดอร์ ปลาร้าบอง ปลาร้าบองก็เฮ็ดมา 5 ปีแล้ว แต่แม่นบ่ค่อยโฆษณาครับ เพราะแม่เรามีลูกค้าประจำ
คือว่าบาปแล้วแท้
เดือนละ2ปุก
ใส่ใส่อีกบ่
เออนั่นล่ะลองแต่ละคนได้ซื้อให้
นี่เลย
ใส่อีกก็ได้
เห็นมาหาปีแล้วเนี่ยปลาร้าบองแต่ว่าบ่ได้โฆษณา เพราะเมียเรามีลูกค้าประจำแล้ว เดือนละ2ปุก เราหยอกกันพี่น้องเป็นคือเก่าแต่ว่า
มันดูความ
สั่งได้ในเพจปลาร้าแมนแอนจับแมน ปลาร้าบองเฮ็ดคือเก่าแต่ว่าบ่ค่อยยอมรับว่าบ่ค่อยได้โฆษณาครับ
ขายดีแล้วเดือนหนึ่งออเดอร์ก็ตั้งก็ขั้นกับกู
อืม
เป็นแต่แซ่บเนาะจ้าซั่นน่ะ
ถึงอันนี้ยังเป็นตะแซ่บ
พี่นาง เงียบแตก
บ่ตีก็สร้างเป็นกินดีจ้ะ บ่เหมือนตีโลดบ่เครียด กินดี
จะแก่
เออเอาแม่ไม่คู่น่ะแม่คู่
แกเบิ่งแหน่แซ่บบ่ทำ
เขาว่าใส่กระดาษทิชชู่เขาใส่กระดาษเปียกเช็ดมือ
นั่นก็หมดขึ้นแก่
เขาว่างมีจังได๋ว่าจังเห็นเนาะมันต้องมีแนวจังซี่เนาะข่อยบ่ทันได้ซื้อ อ๋อโอ้บ่ได้มาซื้อบ่ได้เอามา
นั่นนั่นมันจะมาเล่น อันนั่นเด่นไม่ถูกนี่เลย นั่นตาตามไป
นี่พักอันเดียว
มันเดียว
แซ่บอีหลียายแซ่บแซ่บ
แซ่บ
เออเผ็ดนะเฮา
แม่ผักกาดแซ่บบ่
ประกาศอีหยัง
ก็นั่นล่ะ
เขาเรียกผักอะไรไม่รู้
พักพัก
เขาเรียกผักปลูกในท่อ
แต่ว่าไม่ต้อง
ในท่อ
เขาปลูกในท่อพัสลอน
โลละ140
พี่ฮอดแม่ๆมาครับ น้ำลายแตกแล้วมาได้เว้ยได้อพี่น้อง
กินเนื้อย่างไว้เป็นแบบ
ย่างไงเนาะเด็กเนาะ
ใจขาบาทแล้วเด้อ
เอาหมูมาห่อ
เจอกันนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่อุดหนุนกันเข้ามานะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ส่งกำลังใจให้ทางระเบียบวาทะศิลป์นะครับมื้อแลงเจอกันไลฟ์สดนะครับ ทำได้หลายเลย กินไปแซ่บนะกินจูปินเจ้า แม่จ้าพระบาท ขนาดเพิ่งเข้ามาติดตามไม่ได้นานก็หลงรักมากน่ารักนิสัยดี FC ใหม่จ้าขอบคุณจ้า ทำได้ไหล
ตอนประแดกยกใส่เขาไปนั่นเนี่ย ตอนประแดกไปไงเบิ้งเด้อ เบิ้งเด้อจ้าเบิ้งเด้อค่ะ ยก จะแซ่บ
ยกน้ำปลาแดกกับของในเจ้าใส่น้ำปลาแดกกับของไปโซ่ตอนมา
เอาไปมาเนี่ยก็ลืม พี่น้องเอ๋ย
แซ่บแซ่บ
สุดยอดครับ
ตอนแบบไงแซ่บนัวอะไรไป นี่เราต้มจากปลาแดกนี่เหรอ
ซื้อบัตรแล้วจ้า แม่รุ่นซื้อบัตรได้ไปน้อยแม่รุ่นน่ะ
อาจารย์มันต้องคุยกัน
คนละรุ่นคนละรุ่น
หลายรุ่นหลายส่วนเนาะ
แม่น่ะแม่
กินเพื่อ
มันก็สร้างตัวรุ่น
มื้อแลงจะได้เสียงดีๆ ลำฉีกกระบองแรกสร้างนะพี่น้องมื้อแลงเด้อ
ทางเฮียนเด้อ สอดแจ้ง
อีหยังก็มีหน้า
อืม
สิให้น้ำอยู่
ฝากปลาร้า
ไม่โอน
ฝากปลาร้าแม่เนี่ยเด้อพี่น้องเด้อครับทักไว้ในเพจ ราคาเท่าไหร่จังไดอยู่ในเพจครับเพจระเบียบวัฒนศิลป์โอ้ย เพจปลาร้าแมนแอนจับแมนนะครับ พิมพ์คำว่าปลาร้าแมนจักรพันธ์แม่นเด้อเนาะ ซื้อเพจเจ้าของก็ลง
ชื่อเพจเจ้าของก็ต้องหลายๆเพจหลาย
หลายเพจหลาย พี่น้องเลย สุดตัวนั้นเลย
คือข้างพอแสบว่ะ
ถูกต้องหมด
เจ้าของเฮ็ดเองบ่แซ่บก็
เนาะ
วางเลย
มาขึ้นกันอ่ะ
อ๋อไปตำไม่เห็นอย่างนัวเกี่ยมกันเนี่ย
อันนั้นตำเล่าแหม่ อันนั้นเล่าโพดน้ำเจ้าน่ะ
เอาถุงใส่ปลาร้าไปเอาสองถุง
ให้เป็น
ไปหลวงปู่
เอ้า จะไปเอาหมูบ่โอ้ว่าเขาไม่ได้ไปเนาะ
หลายหมู่แล้ว
ว่าไงคือ หมูเป็นก้อน
โอ้ย สดชื่น ชื่นกับหมอง เอาของเสื้อก้อนงานเก็บท้อง
นี่มันจะร่างไปไปขึ้น ต้องไปร้านเสีย
ฮะ
เอาอันยิบมา เอาตัวนี้ไปล่าง
ก็อย่าไปใส่
ต้องไปร้านเสีย
เอาแล้วจะเอาซุปพอดี
อันสุกอันดิบ
มันดิบบ่
อันสุกก็มีอันดิบก็มีครับปลาร้าบองสั่งได้ในเพจปลาร้าแมนนะครับ
แม่นเป็นอย่างตรงนี้โดเรมอน
อันนี้น้ำปลาร้าแมนเองแชร์ให้เราด้วยครับขอบคุณครับผม เด้อมาเด้อพี่น้องเด้อ ตอนปลาแดก แต่ว่าตอนปลาแดกนี่บ่ได้อยู่ในขวดของแม่นเด้ อย่าเข้าใจผิดเด้อที่ว่าซื้อน้ำปลาร้าแม่นไปหยังคือบ่มีอัน ตอนปลาแดกก็สิว่าเด้
ถือว่า
กินอ้างท้องเสียตัว เอื้อนอยู่นี่เด้มาเด้อมาเด้อครับ
มา
พี่น้องเอ้ย
เหนื่อยบ่แล้วเนาะของดี
ของเสียบานเฮา
ที่มันก็ค่ายถึง
แซ่บ
ผู้ใดเคยไปแดกเส้นถึง
มาไล่สดแน่นี่แม่น
พ่อสิเอาอยู่
แม่น
ครับ
ซีมไล่สดหมกไอ้ไก่
เอามันจิ้มได้รสเตี๋ย
ซีมตัวเนาะ
บ่ได้แม่น
ก็ซีมน้ำ
ลวกแล้วแม่
อันไข่
สุกกระดาษเนี่ยข้าวเดียวเท่านั้นได้ไหมค่ะ
ครับ
อันไข่ยัง
แซ่บบอก
ให้เบิ่งอันนี้
ไล่สดแน่
ให้เบิ่งนี่นี่แม่เราเฮ็ดอัน หมกไก่
หมกกล้วยไข่
หมกหยังก็แม่
ตัวให้เรา
มันจิ้มได้ไปเนี่ยเอาไข่นี่คือดิบอยู่จ้ะ
เอ้าไข่เขาไม่ได้ต้มไงแต่ว่าไอ้นั่นน่ะเขาต้มแล้วมันก็สุกแล้ว
เหรอ แม่นบ่ มันจิ้มได้เตี๋ย จิ้มได้เลยตีจะตัวคนนี้
นาเล็กนาเล็กมันจิ้มไปจบ
เออแซ่บปะ แซ่บไป
แซ่บอยู่เมีย
แซ่บอยู่
แซ่บแซ่บอยู่นี่คือว่า <laughs> มันก็ยังว่ามันยังบ่สุกเนาะ
โอ้สดอย่างดี แซ่บบ่ได้ปรุงหยังดีเนาะ
มันจักมันบ่ทะลุรสเพราะว่ามันยังบ่สุกเนาะ บอกเขาชิมกับชิม
ตัวบ่รู้รถว่ามันตกเป็นโควิดเลยตัวบ่รู้รถ
จาก
อุ้ยโควิดจังไดเดี๋ยวนี้ เสียงพี่นางซั่นน่ะ
ผู้ใดวะ
หมูมิว
ไอ้เหมียวไอ้เหมียวไอ้มิว
ไอ้มิว ไอ้มิว
แต่ว่าต้องจำเสียงเขาดอกมิว ถ้าเราต้องสอบมันไปขายเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาเดี๋ยวอยู่โหลเดียวเดี๋ยวเขาฉันเขาไม่ได้ตัวไม่ได้ไปขายเลยจ้ะ
สุดยอดพี่น้องเอ้ย ตำบักม่วง แต่ว่าบักม่วงมันบ่สมปานใด
เอาบีบออกนั่งใส่ตัว
วะ บอกพี่นางอย่าเว้าเสียงดังหลาย ไอ้หมิว
อย่ามากัดเขาเด้อเขาบ่ขายปลาแดกให้โตเด้ ว่างเนาะมานั่งเบิ่งไลฟ์สด
อยู่บ้านพี่นางแม่นครับมาเอาปลาร้าลูกค้าสั่งมื้อแลงอยู่หน้าเวทีระเบียบวาทะศิลป์
บอกแม่อันซุ่มว่างงานเนาะมันเบิ่งเขาไลฟ์สดอันสาวมิวนั่น
บ่ค่อยเอาไปทุกงานหรอกครับ มันบ่มีหม่องใส่ ซื้อเลขแน่บอกเล่านะ
เฮ้ยจะไปหาบอกทุกคนฟังเด้อตำรวจสิมาหาเฮา
บ่ทันแล้ว มีผัดวีบ่
พัดลมนี่เด้
เพื่อนคนนะ
ห่วย
บาย
เฮียนเฮาก็รวยอยู่เด้ล่ะเฮียนเฮามีพัดลมอยู่เด้ รถเฮียนเฮามีหาคันพุ่นจักรยาน
จักรยาน
กับมอเตอร์ไซค์
พี่น้องเอ้ยของแซ่บบ้านเฮา เอ้ย
เย็น
อีกปลาแดกมื้อแลงสิได้เสียงดีๆรับมวนๆน่ะพี่น้องฟังมื้อแลง
ลืมบอกนะหนูเบิ่งไว้ตัวดอก
มาไล่ออนไลน์เด้อพี่น้องเด้อปักหมุดไว้นะครับ
ฮะ บอกลืมบอกแล้ว
ปลาร้าเป็นตัว ปลาร้าเป็นตัวนี่ว่าเป็นปลาร้าแม่นเด้อ ปลาร้าแม่นจะเป็นขวดนี่
ถ้ารักเบิ่งไว้ตัวแบบนี้พูดเลย
หน้าตาเป็นแบบนี้พี่น้อง เฮ็ดมาหาปีแล้วมีอย.เรียบร้อยต้มสุก
เอาไม่รู้ที่เราถักไปถามที่กูถามถึงตอนนี้ทันไหม ถึงมันเป็นแผลไปถึงเขาเอามาสู้เลย คือเหมือนว่าเขาไปแข่ง
อืม
บ่ขออนุญาตเฮาควบคุมเหมือนเฮาแก่เจ้า
ฝากกดแชร์กดไลค์เพจให้ด้วยพี่น้องเด้อครับผม พี่น้องสามารถติดตามได้ติดตามแม่นได้3ช่องทาง ทั้งเฟซทั้งเพจ IG ก็บ่ค่อยได้บอกพี่น้องว่าอันใด
แล้วก็โทรมานำเด้
YouTube ก็มีอยู่แต่บ่ค่อยได้เฮ็ดลง แวะมาแชร์ขอบคุณครับ ก็แชร์ให้ตลอดเลยเนี่ย ขอบคุณหลายๆครับ พี่เบิร์ดแล้ว ตำบักม่วงพี่น้องสุดยอด
อย่ายเอาน้ำปลาใส่ดีกว่าย่ายอย่าเฮ็ดให้มันเข้ม
บ่แต่พอแล้ว
นี่ดอกกินอ่างพูด
แม่น
เป็นน้ำกับปุ่นก้อนไป นี่จะเฝ้าไป มีข้าวปุ้นอยู่นั่นเทอันนี้หาดเลย
อุ้ยหาดพะนะหวดมาหวดนั่นเลยดอก
เอาข่อยเอิ้นหาดเนาะ เทอันนี้หาดข้าวปุ้นบักพริก หยอด พริกผงแซ่บ น้ำหอนใส่จักหน่อย สุดยอด
เจ้าเปิดรถเด้อ
สุดยอดพี่น้องเลย ฮันนี่แฮงเอารูปใส่ ครับแนะนำเฟซผุนขอบคุณครับ ออกไว้ก่อนเด้ออยากนำด้วย
ป้ามันกินหลายอีหลีตัวเจ้าสิเด็ก
เอาแม่มาเข้ากล้องแน่นั่น
แล้วไปแล้ว
เอาไปส่งปลาแดก อยากชวนไปเอ๋วไปดูพรุ่งนี้นุ่นติดงาน ติดงานที่ไหนอ่ะไปเอ๋วอยู่บ้านเขาบอก ฝากกินฮอดแม่น้ำไม่เด้อน้องนุ่น ไม่เรื่องพ่อกันครับ กดแชร์เราเด้อขอบคุณหลายๆครับ หัวขี้มูกอะไร จะกินง้อกระป๋องอ่ะเมียไปใส่วะ
หยัง
ตะพันเซเว่นบ่
แม่ไปไหน
เอา ไม่ยังอยู่นี่ผู้ใดไปสนะ
พ่อไปสิไปพูดหน่อยดิเรื่องรถ เจ้าอยากสิ
ก็อยากกิน
มา 1,000 บาทเดี๋ยวขอไปซื้อให้ท่านที่ท่านใดเร็วๆใจมาก
นี่อย่างนะ
มีพ่อพันดอกหมดเนื้อหมดตัวมี120
สั่งแกร็บ
ได้ค่าได้มือแรงจังสิต่ออายุอีก
ไม่เอา
เซเว่นเซเว่น
เซเว่นเขาส่งอยู่นะเขาส่งของนะ
ส่ง
จริงเหรอ
เออเดี๋ยวสั่งให้
ส่ง
เอาอะไรบ้าง
เอางอกระป๋องกับช็อกโกแลต
เออ
เอา เรียก ชาไต้หวันให้แน่
เอาเจ้าเดียวอย่าง
นั่นไป
เรียกชาไต้หวันให้แน่
เลี้ยงเบิด เลี้ยงเบิดทุกคนเด้อ
เดี๋ยว
นี่ไง
มาเลี้ยงเขาบ่มาส่งเด้อหน่อยอัน
เอาร้อยเดียวหนึ่งงบนะมันมีอยู่ร้อยเศร้ามันก็ได้ด้วยแหละ
มีอยู่ดอก200
เอ้ยบอกให้เดี๋ยวหมดแล้วคนก็สิให้มาไล่ออนไลน์ตัวอยู่ดอกเขาเลี้ยงตัว
เออนะ เออ
สาธุ
ถ้าได้กินจะไม่เรียกให้กินอยู่
เอาอะไรคะเอาชาเหรอ
เออ
เอาคือกัน
สั่งมา
จะเอาหยัง
สั่งมา
จะเอางอกระป๋องกับช็อกโกแลตอันไหน
เงาะกระป๋องกับช็อกโกแลตแล้วกา
ยกกันได้ท่าน
มีกาแฟบ่
มีตัวนอ
มี
กาแฟเย็นไหม
มีหมดเขาส่งหมด
เออ
เอาอี
เซเว่น
ลิเตีย
แมน
ชาไต้หวัน
เลือด
นี่เด็ก
สั่งให้ข่อยน้ำเก่ากาแฟ
นี่เด็กเขา
เขาคือกัน
เสียบอพอคุณ
นี่เด็กเอาคือกัน
ที่สุด
เอากาแฟแม่เอา
แซ่บย้อนประแดกเจ้าของนี่แหละครับนี่ฝากเลยนะพี่น้องเด้อเห็นแบบซี่อยุ่ใส่
แม่นเอา
ฝากอุดหนุนเนี่ย
เอาอีติ๋ม
ฝากบอกแม่ค้าเอามาขายให้เนี่ยเฮ็ดมาหาปีเรามีออยเรียบร้อยนะครับมีตัวแทน
สามแก้ว100 บาท
กระจายอยู่ใส่ได้ผู้หลาย
เฮ้ยเอาสามแก้วนี่เนี่ย
หลายหม่อง
มาส่งสะดวกสบายอย่างนี้
อยู่ใส่จ้าพระเอกแม่นกินฮอดจ้า อยู่เชียงยืนครับมาเอาปลาร้า เอา นี่ได้แม่
ก็แม่ไปเอารถมอเตอร์ไซค์มาแหมถ้าจะเห็นแล้วไปเซเว่นแล้วถ้าจะไปเป็น
ลง TikTok บ่อยๆจ้าติดตามช่องทางอ๋อมือแม่นติด
ซื้อหยัง
TikTok
แม่น
TikTok ก็มีครับ
ไปซื้อหยัง
สั่งเงาะมันจะกินเงาะกระป๋องกำลังสั่งเซเว่นอยู่
เพียจะกินงอกระป๋อง
ข่อยก็เลยได้กินน้ำเลย เบิ่งพ่อเจ้าแอลเอารถที่เล็กน้อย นี่ไง นี่ไง
เออ เอา
จักรยาน
ขอซะ
ขอไป
เอามาลงหนองสองห้องนะจ้า
ปีว่าที
หนองสองห้องเคยเอาไปลงอยู่เด้
เขาเรียกอะไรวะเงาะกระป๋อง
ถ้าเขาไปในเพจอันให้แน่เด้อครับ
มาตัวมาให้
ใครจะเป็นตัวแทนฝากบอกแม่ค้าย่อยน้ำแน่ เพิ่นซอย อุดหนุน ซอยกระจายซอยเม่นนะครับ
เงาะกระป๋องเขาเอิ้นประเภทอะไรวะ
อ่าว่าไง
ทางเพจแห่งแสบอีหลีครับสวัสดีครับพี่ไอแมนสวัสดีครับ พี่แก้ว พี่แก้ว พี่แก้วฟังซ้าย
แม่นจะเอาช็อกโกแลตอีหยังช็อกโกแลตอีหยังแบบไหน
สบายดีสบายดีครับ มีอย่างเดียว พวกเนี้ยมันมีเลือกแบบไหน คิดเข็ดอีหยังก็
เออคิดแคทเออก็บอกคิดแคทแล้วก็แล้ว
เออ คิดแคทคิดเข็ดอีหยังล่ะ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
อันเอาจักอันเอาจักอัน
โดนบ่ปะเนี่ยมาส่งอ่ะ มันมาส่งโดนบ่
บ่น่าเร็วอยู่เลยเนาะมื้อนั้นเนาะ ไม่จะไปซื้อเอาอ่ะ
เร็วอยู่
น้องเขาเร็วดีละมื้อนั้น
หมดแล้ว สิไปรับย้ำใดมื้อแลงแม่นครับมื้อแลงครับเดี๋ยวจะได้ออกไปแล้วมาเอาปลาร้าไป เขาเจ้าสั่ง มาเล่นทั้งหนองกี่บุรีรัมย์นะครับ
ผักบ่หลายขึ้น
งานมือแรกวันที่7น่าจะเป็นอยุทธหนองบัวลำพูครับพี่น้อง ก็จะเป็นดีใจครับ
เพิ่นจะเฮาใส่แต่
สิได้เงินใส่แล้ว
แซ่บ
งานบ่มีเงินก็ลอยหลอ
ไม่คนสั้น
เป็นคนมีค่า
อันใหญ่ๆล่ะบัดนี้
ก็เป็นค่าอย่างแย่แต่ของงอดที่บ่ได้ใส่ ประจูน ที่ว่าสิไปเอาวันอาทิตย์ได้บ่ บ่ได้ จ้าท่านออกโรงพยาบาลเอ้าเป็นหยังครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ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 
แค่จะเอากาแฟเหรอเอสเปรสโซ่ อเมริกาโน่น้ำผึ้งเย็น อเมริกาโน่เย็น
บ่เขาได้ดอกตรงคอยไปซื้อเมซอน กาแฟขอยบ่เอา
ก็ เอาเออครับ
มาเล่นเชียงใหม่ว่าซั่นว่าน่ะ ย่านโควิด
214 บาทเลย อะไรครับ
มันคือมีเงิน200นึง
เออ14 บาทเขาออกเอาดอกค่ะ ข่อยรวยอยู่ ข่อยศูนย์
มื้อแลงนี่แหละอาศัยพี่อาศัยน้องนะครับ
โอ้ยจะได้ตูน
ผู้ละ 5 บาท 10 บาทเด้อพี่น้องเด้อมื้อแลง <laughs> ต่อชีวิตหมอลำไปอีก ลายาท่านมา เนี่ยมึงเนี่ย
โอ้174มันหลดอยู่
โดนจนบ่เลิศเลิศเลิศ มื้อแลงสิได้เบิ่งคำสีแล้วแม่นครับสำหรับ FC ขี่กระบองแรกสร้าง เบิ่งพระเอกขาแม่มื้อแลง
พี่ผ่านแล้วพี่มาก่อน
แม่แจงบ่มา
บ่แจ้งครับมื้อนี้เรียนบ่แจ้งเด้อพี่น้องเด้อเข้าใจตรงกันลำเรื่องหาฉากจบ หาจากนี่ เอาแต่เนื้อสำคัญมันเอาแต่เนื้อหามัน มองได้ขาแม่เลย วันนี้ครูนางเชภูมิด้วยนะครับสวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนนะครับผมตอนนี้
แม่นเดี๋ยวเย็นมันเย็นเอาน้ำแข็งมากกระไรเนาะน้ำเหงาะกระป๋องเนาะ
พี่น้องครับยุดยูไร้สดการกินบักม่วง
หนูว่าจะไปที่เวียนตัวไหนแล้วซื้อมาให้ก็ได้ ทำไมว่าจะสิขอเซเว่นเป็น
ปาดก็สิบ่ได้เรียนของน้ำแต่ก็กินเหมือนคักเหมือนเน่แท้
คนมาถามเลยนี่เซเว่นกลัว ฮัลโหล
เหมือนละ เรื่องนี้แม่วัดครับ นี่แม่วัด แม่ <coughs> ให้ไปขายให้ไปกิน
ให้กินให้แจกลูกแจกเต้า ให้กินเด้อ
อันเล็ก
ให้พระเอก
มากินหน่อย
จ้า
ขอไปกินหลังเวทีนี่เด้อ
ครับ
หมกไก่นะครับ
เหลืออยู่ห่อหนึ่ง
หมกลูกไข่
นี่กกอู้อันนี้แท้กับขวาแท้กับขวาปะเนี่ย
อ่า ตอนนั้นเบิดแล้ว
อะไรลูกอะไรออโต้
อ๋อกระเป็ด เอา
อย่าไปใส่น้ำนะ
ระวังมือแรงเด้อกินตุ่มได้ พอกันมือแรกนะพี่น้องเด้อครับผม จะลืม ฝากปลาร้าแม่นนะครับผมสำหรับพี่น้องที่อยากได้เป็นจะเป็นตัวแทนนะครับผมทักไปในเพจปลาร้าแม่นจักรพันธ์เด้อพี่น้องเด้อแล้วก็ มันก็สิมีเจียวบองนะครับพี่น้องเจียวบองนี่เฮ็ดสุกเฮ็ดดิบนะครับตามที่ออเดอร์นะครับปลาร้าบองบ่ค่อยได้โฆษณาเฮ็ดมา5 ปีแล้วนะครับผมเอา พอกันมื้อแรงนะครับนี่เด้อปักหมุดไปมาไล่ออนไลน์ให้เบิ่งย้อนหลัง <laughs> ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณมากๆครับบ๊ายบาย